มัน ผลิตภัณฑ์เป็น มาตรฐานของยุโรปนะ ก็ตอนนั้น ดูที่ต้นมันโทรมผมบอกแล้วเป็นก้านธูปหมดเลย
เป็น
เพราะ
ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนเป็นเขาบอกเป็นวิสเลียม เนาะ
ฟูซาเรียมเข้า
ครับ
แต่ว่า เราก็ฟื้นฟูด้วยเนี่ยมันมันแตกยอดออกมาอย่างนี้เป็นไงล่ะ
โอ้ดีใจผมใช้ไปสามครั้งเนี่ยใช้สามครั้งโอ้โหมัน
ดีใจ เนี่ยนะ
แตกใบใบอ่อนมาไม้รัดใบอ่อนไม้โอ้ดีใจเลยอ่ะ
เนี่ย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  เนี่ย เมื่อก่อนไม่ไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
อุปกรณ์เป็นการถูกหมดเลยครับ
ผมยังบอกแล้วตอนนั้นน่ะ
โอ้ ผมก็ได้อาจารย์พิษณุเนี่ยมาแก้ไขปัญหาให้อย่างดี
เลี้ยงไอ้นี่ให้ดีนะ
ครับ
เลี้ยงให้ดีให้มันแก่จัดเลย
ยัง ยังไม่ต้องเอาออกใช่ไหมครับ
ครับตอนนั้นน่ะคือเราไม่ได้ทำเราเราให้เขาเช่าเนาะ
ให้เขาเช่า
ให้เขาเช่าแล้วเราเสียดายต้น
ครับ บอกพอดีไม่ค่อยดีไงเป็นสมองตีบผมก็เลยต้องให้เขาเช่า
อ๋อใช่
ตอนนี้หายแล้วมาทำต่อ
ยังเหลืออีกลูกหนึ่ง
อาจารย์เอาเลยครับ
ฮะ
เอาเลย
เอาผมได้ทุเรียนกินอีกแล้วเนี่ย
ได้เลยครับ
อันนี้หมอนใช่ไหมครับเนี่ยหมอนหมอน
หมอนครับ หมอนต้นมันเลยโทรม
โอ้ ฮะ
ต้นมันโทรมไปหน่อย นี่แหละ ใช่ตัวนี้มาฉีดแล้ว
ไอ
สามครั้งรู้สึกว่าเออมันแตกใบออกมาดีอ่ะ
ไบโอมินสามครั้ง โอ้
มูลเต็งคิงอ่ะแตก
ฮะ
ออกหมดเลยอ่ะ
ฮะ เหรอ
ดีๆนะครับ
น่ะ ถ้าเราไม่เร่งสารถ้าอย่างเดียวนะ ผมว่าปีนี้อย่าเร่งสารนะ
ครับ
อย่าทำสารนะ
ไม่ทำนะครับ เดี๋ยวเอา
ผมกลัว คือทุเรียนเนี่ย ผมดูแล้วใบเก่าอ่ะมันไม่อยู่เลย
ครับ
ดูที่น่ะหนึ่งว่าเอาใบใหม่ไหมอย่างเงี้ยถ้าใบเก่าไม่อยู่เนี่ยอย่างต้นเนี้ย
ครับ
มันจะเอาลูกไม่อยู่
อ่า
เนี่ยถ้ามีลูกอีกมันจะเอาลูกไม่อยู่
จะตายเอานะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันคงหายหลอดแล้วนะ
อันนี้รอดแต่ว่าเราก็ต้องทำใจหน่อยนะ
นะ
ทำใจหน่อย <laughs> แต่
ทำจอยหน่อย เนี่ยหลายต้นเลย
โอ้โหเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
หลายต้นเลย
โอ้โห
เนี่ยก้อนมันสวย
สอยลูกออกซะ
ครับ
มันจะได้ช่วยทำให้โอ้โห
เดี๋ยวพรุ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการสอยหมดแล้ว
ฮะสอยสอยสอยลูกออกให้หมดเราฟื้นฟู เนี่ยเป็นใบนั่นหมดเลยเป็นใบไหม้หมดเลย
เป็นการถูบหมดเลยตัวเนี้ยมันจะหลอดว่ามันรู้เนี่ยแต่ว่า
รอดครับ
นะ
รอด
เนี่ย
แตกใบมาแล้ว
เนี่ยฉีดฉีดตัวนี้นะครับ
ไอไบโอมินผมนี่นะสีชมพูนี่นะ
บีฉีดใบโอมิ่งอะไรของอาจารย์นี่แหละ
เออผมนำเข้าอ๋อไม่เป็นไร
สามข้าง ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ยังไม่แห้งเลย
เหรอ
ครับ เดี๋ยวแตกออกมาเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวเราดูเราดูให้เลี้ยงแขนงให้มันให้มันแก่ นะ มาก่อนโอ้โหเนาะเรา เนี่ย ถ้าถ้าเราไม่ทำเองอะทุเรียนเราเราเสียดายที่ว่าเราปลูกมา มันอยู่ชั่วอายุคนนะ
ครับ
ถ้าเราทำนั่นโอ้
ละมุด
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 <laughs> อุ้ยทำไมมันดกอย่างเงี้ยครับ
ปลูกปลูก
ฮะ
ปลูกก็เนี่ย ก็ฉีดยาตัวเนี้ยเข้าไปด้วยแล้วแล้วนี่
เอา
ที่ผมปลูกก็คือแม่เขาชอบ ผมไม่ได้ปลูกไว้นานเนาะก็คือแม่เขาเสียชีวิตไปแล้วผมก็เลย
โอ้ย
เออปลูกเวลานั้นนะคิดถึงแม่จะได้เห็น
อ๋อ
เห็นละมุด <laughs> ก็เลยปลูกไว้
โอ
ไม่ยังไม่ได้เก็บเลยเก็บกินมั่ง
้ยสมพงษ์นี่ขยันเนาะ
ครับ
คราวนี้เราทำทุเรียนเราเองละไม่เอาละ
ครับทำเองครับ
ทำเองทำเองเหอะ เนี่ยโอ้โหดก แล้วผิวสวยด้วยรสชาติน่าจะแจ๋วเลย
ยังไม่ได้เก็บเลย
แม่น่าจะมีสุกนะเนี่ย
ยังยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ย หมดแต่ยุ่งเรื่องทุเรียนซะเนี่ย
<laughs> อ่ามันไม่ใช่ได้ใช้กับทุเรียนอย่างเดียวนะ สมพงษ์ มันใช้ได้กับ พืชทุกชนิด
ครับ
นะครับตัวนำเข้าจากสเปนมันเป็นความมาตรฐานของยุโรปอยู่แล้ว เราก็นำมาใช้เนี่ยมาฟื้นฟูอย่างเงี้ย เนี่ย เอายังเหลือเนี่ย
ยังเหลือ
นี่นี่เขาทิ้งมืออยู่
อืมเขาทิ้งมานานแล้วผมเก็บไปขายได้หลายรอบแล้วอันนี้เดี๋ยวต้อง
นานเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเน้นต้อง อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนยังหลงเหลือ
มีสุกปะ
<laughs> น่าจะโอ้ยมันจัดแล้วเนี่ย ได้เงินครับได้เงิน พรุ่งนี้ตัดได้แล้วครับเนี่ย
ครับพรุ่งนี้ตัดเลย
ครับพรุ่งนี้ตัดเนี่ย โอ้โห รีบตัดแล้วฟื้นฟู
ครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูฝรั่งกันของเป่าซือเราเคยทำคลิปไปแล้ว
ผมเป่าซื้อครับ มันดกนะจะไม่ค่อยมีเวลา
มันดกเลยครับ
มันดกเนี่ยเนี่ยมันเก็บไปขายหมดแล้วเหลือ ชุดนี้ก่อนเนี่ยมันก็ดอกก็ดกอีกลองปาดดูครับ
ลูกสวย <laughs> แหม่ ลองชิมก่อนนะ เราเคยทำคลิปไป อ๋อเป็นท่าสีแดงอย่างนี้ครับ
ครับ ก็ฉีดยาตัวนี้นะ
ครับ
ก็
ตัวนี้เดี๋ยว
ฉีดไปสองครั้งแล้ว
ใช่อ่าตัวที่นำเข้าจากสเปนตัวเนี้ยเดี๋ยวลองดูนะ
ครับ
ก็มันเป็นออกในรูปแบบนี้ แล้วมันจะดกแล้วจะห่อไม่ไหวหรอกแต่มันเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยแต่ว่ามีความสุขและผมชอบ
เพราะ แต่มันก็นั่งนั่งห่อเนี่ย
อืม
ขายกิโลเท่าไหร่ ที่ไปขายที่ตลาด
ผม เขาขายกันแปดสิบแต่ผมขายแค่หกสิบอะให้เขาได้กินกันครับ
ของอร่อยด้วย
ครับ
อืม มันหวานเนี่ย
ครับรสชาติดีครับ
เออ นั่นสุดยอดเลย สีแดงหงเป่าซือ ครับ ผมเคยทำคลิปแรกๆนะครับ อืม
หนาวหมด
ลูกเนี่ย อืม
เดี๋ยวอาจารย์เอาไปกินครับลูกนู่นนี่
นะ
นู่นลูกยายดิ้งกันนั่นน่ะต้นนู่น
นู่นน่ะ
ครับ
อือเอาลูกใหญ่ <laughs> กินแล้วอร่อยครับ ปีปีนี้ทำทั้งทุเรียนทำทำทั้งฝรั่งเลยนะ ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเดียวเลยนะ จบ โอ้โห ปีนี้ไม่ให้คนเช่าแล้วนะทุเรียนเนี่ย
ไม่ให้ค่าเช่าแล้ว
<laughs> ไม่ให้เช่าแล้วทำเอง
ครับทำเองครับ
แล้วทุเรียนปีนี้ก็แพงโดดเด่นด้วยสิ ดูสิ นะ เดี๋ยวผมให้ความปรึกษาตลอด เพราะเราอยู่ระยองเหมือนกัน พอแล้ว
นะพอ
พอแล้ว ไม่เอามันกินมาก โอ้โห
นะ
สวย
อยากให้อาจารย์กินของสดๆอ่ะ นะ
กินแล้ว
อืม
<laughs> อร่อย
ครับ
โอ้โหสุดยอด
อืม ไม่ได้
นี่เอาไว้ขายเอาไว้ขาย
อันนี้ไม่ได้ฉีดยา
ไม่ได้ฉีดยาเคมีเลย
เออฆ่าแมลงอ่ะไม่มีอ่ะครับไม่ฉีดยาฆ่าแมลง
นะครับ นี่นะใช้ไบโอมีนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีตัวอีกตัวหนึ่งที่ใช้นะ เป็นเป็น ฟูพาวเวอร์เลย ไอ้พวกเพี้ยเนี่ย ผมบอกได้เลยเนี่ยไม่มี
ครับ อืม
ครับ เดี๋ยวมันมันไม่มีไม่มีสารพิษด้วยครับ ตัว Power ทู ที่
อ๋อ power
นำมาใช้นะครับ
power two
ครับนำเข้าจากประเทศสเปน
อ๋อ อ๋อสินค้าใหม่เนาะ
นะ ตัวนี้ ใหม่ครับ แต่ว่า ผมลองใช้แล้ว
อ๋อ
ก็ก็ลองใช้แล้ว เอา กินไหม
<laughs> กินครับผมก็กินอยู่
<laughs> ก็มันอร่อยอะ
อืม
<laughs> เอากินทุเรียนแล้วก็กินเนี่ย ขอบคุณคุณสมพงษ์มากเลย ปีนี้เขาทำทุเรียน
ครับ
เดี๋ยวผมติดตามผลงานทุเรียนด้วย
ครับ
ตั้งแต่ผมมาสอนปลูก
อืมปลูกตั้งแต่ชุดแรกแล้ว
กี่ปีแล้วนะ ใจไหม
เจ็ดปีแล้วมั้ง
แล้วตอนหลังไม่ให้เขาเช่า เขาก็อาจจะใช้ยาอะไรมันแรงใช่ไหม
ครับ
เราก็ไม่เป็นไรคราวนี้เรามาฟื้นฟูเราใหม่
ครับ
เพราะว่าทุเรียนเรามัน ไม่ไหวแล้วมันเป็นก้านธูปแล้ว เริ่มหายแล้ว
เจ้า เจ้าดีใจแล้วได้ฉีดสามข้างแล้ว
ดีใจแล้วเอา <laughs> ครับ โอเค
ได้คนเดียว
อ่ะ
ไม่ให้ใครใช่ไหม
ไม่ให้ใครไม่ให้ใคร
วิดีโอเลยวิดีโอเลย
I can tell you want me. Turn it up, turn it up.